โลกใบนี้ไม่ได้มีแค่มนุษย์ที่ฉลาดเท่านั้น แต่ยังมีอีกหลากหลายสิ่งมีชีวิตที่ซ่อนความสามารถทางสมองอันน่าทึ่งเอาไว้ วันนี้เราจะไปเปิดโลกกับ 10 อันดับสัตว์ที่ฉลาดที่สุดบนโลกกัน พร้อมค้นหาว่าทำไมพวกมันถึงได้รับการยกย่องถึงขนาดนี้ มีเรื่องราวน่าตื่นเต้นอะไรรออยู่บ้าง ความลับที่ถูกซ่อนไว้หลังดวงตาเหล่านั้น จะทำให้คุณต้องอึ้งและทึ่งในความฉลาดของพวกมันอย่างแน่นอน เตรียมตัวให้พร้อมแล้วมาร่วมไขความลับไปด้วยกัน ในอาณาจักรสัตว์ที่น่าทึ่งนี้ อันดับ 10 โลมาเหล่าอัจฉริยะแห่งท้องทะเล โลมาไม่เพียงแค่ครองแชมป์สัตว์ฉลาดที่สุดในท้องทะเล แต่ยังครองใจใครหลายคนโดยความสามารถสุดพิเศษของพวกมัน โลมาใช้ชีวิตอย่างสนุกสนานท่ามกลางกลุ่มเพื่อนในท้องทะเลอันกว้างใหญ่ ด้วยทักษะการสื่อสารขั้นเทพ ผ่านเสียงคลิกและนกหวีด คล้ายภาษาลับเฉพาะกลุ่มอันซับซ้อน ที่สำคัญคือความสามารถในการแก้ปัญหาอย่างชาญฉลาด ไม่ว่าจะเป็นการล่าเหยื่ออย่างเป็นขั้นเป็นตอน รวมตัวเข้าขมวดปลาเพื่อโจมตี หรือแม้แต่การหลบหนีศัตรู โลมาไม่ใช่แค่มีสมองดี แต่ยังมีความคล่องแคล่วว่องไวเป็นเลิศ โชว์ลีลาว่ายน้ำสุดตระการตา พลิกตัวไปมาท่ามกลางคลื่นได้อย่างงดงาม เป็นนักกีฬายิมนาสติกแห่งท้องทะเลชัดๆ ดังนั้นหากคุณมีโอกาสได้แหวกว่ายไปในน่านน้ำสีคราม ลองมองหาเพื่อนร่วมทางอย่างฝูงโลมา แล้วคุณจะเห็นความฉลาดและความสนุกสนานที่พวกมันมอบให้กับท้องทะเล ราวกับเป็นบัณฑิตแห่งมหาสมุทรเลยทีเดียว อันดับ 9 ช้าง ปราชญ์ผู้ทรงภูมิ ช้างไม่ได้มีดีแค่รูปร่างอันสง่างาม แต่ภายในกะโหลกศีรษะขนาดมหึมานั้น ซ่อนสมองอันชาญฉลาดเอาไว้ ความสามารถทางสติปัญญาของพวกมันทัดเทียมมนุษย์เลยก็ว่าได้ หากช้างเป็นนักเรียนพวกมันต้องกวาดเหรียญทุกรางวัลไปครองแน่นอน ด้วยความจำที่เป็นเลิศ สามารถจดจำหน้าตาของสมาชิกในโขลง และแม้แต่มนุษย์ได้อย่างแม่นยำ ยิ่งไปกว่านั้น ช้างยังมีพฤติกรรมทางสังคมที่ซับซ้อน เข้าใจความรู้สึกของเพื่อนร่วมโขลง แสดงความเห็นอกเห็นใจและปลอบประโลมกันและกันได้ พวกมันสื่อสารผ่านเสียงร้อง ภาษากาย และคลื่นเสียงความถี่ต่ำเหนือการรับรู้ของหูมนุษย์ เหมือนรหัสลับที่ช่วยเชื่อมโยงสมาชิกในครอบครัวเข้าไว้ด้วยกัน นอกจากนี้ช้างยังมีความสามารถในการแก้ปัญหาที่น่าประทับใจ ใช้เครื่องมือที่หาได้ตามธรรมชาติ เพื่อปรับสภาพแวดล้อมและเอาตัวรอด จากการสังเกตพบว่าช้างเคยใช้กิ่งไม้ปัดแมลงวัน หรือขุดหาน้ำในยามแล้งเป็นต้น ความฉลาดหลักแหลมเหล่านี้ทำให้ช้างเป็นหนึ่งในสัตว์ที่ฉลาดที่สุดบนโลกอย่างไม่ต้องสงสัย อันดับ 8 ชิมแปนซี อัจฉริยะจอมป่วน ชิมแปนซีอาจจะเป็นเพื่อนซี้ตลกของเหล่าสัตว์ป่า แต่สมองของพวกมันนั้นไม่ธรรมดาเลย พวกมันมีสติปัญญาชั้นเชิง แถมอารมณ์ดีมีเสน่ห์ จนได้ฉายาว่าเป็นเจ้าเล่ห์จอมกะล่อนแห่งผืนป่า ชิมแปนซีถือเป็นญาติที่สุดแสนจะใกล้ชิดกับมนุษย์ทางพันธุกรรม สมองจึงพัฒนาการมาอย่างน่าทึ่ง โดยเฉพาะการใช้เครื่องมือเพื่อแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน เช่นใช้ไม้แหลมแทงเข้าไปในรังปลวกเพื่อจับมากิน หรือใช้หินทุบเปลือกของแข็งเพื่อกินเนื้อข้างใน ความคิดสร้างสรรค์และความสามารถในการเรียนรู้สิ่งใหม่นี้ แสดงให้เห็นว่าชิมแปนซีมีสติปัญญาโดดเด่นขนาดไหน ไม่ใช่แค่นั้น ชิมแปนซียังมีศิลปะในการมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมเป็นเลิศ พวกมันสร้างมิตรภาพและเกี่ยวดองกับเพื่อนๆได้อย่างแนบแน่น สื่อสารผ่านเสียงร้อง ภาษากาย และสีหน้าท่าทางอันหลากหลาย เหมือนนักแสดงจากฮอลลีวูดเลยทีเดียว นอกจากนี้ชิมแปนซียังมีอารมณ์ขัน และมักเล่นตลกหยอกล้อเป็นประจำ แม้บางครั้งอาจแกล้งเพื่อนจนเกินไปบ้าง แต่ก็ทำให้ชีวิตในป่าสนุกสนานขึ้นแน่นอน ด้วยความฉลาดเป็นเลิศ บวกกับบุคลิกตลกขี้เล่น ทำให้ชิมแปนซีคู่ควรแก่ตำแหน่งหนึ่งในสัตว์ที่ฉลาดที่สุดบนโลกอย่างไม่ต้องสงสัย อันดับ 7 Border Collie สุดยอดสุนัขอัจฉริยะ เมื่อพูดถึงสุนัขฉลาด หลายคนต้องนึกถึง Border Collie เป็นอันดับแรกแน่ๆ พวกมันได้ชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์สุดอัจฉริยะในโลกสุนัข ด้วยความสามารถเหนือธรรมดาที่ผสมผสานสติปัญญา การทำงานหนักและความเฉลียวฉลาดเข้าด้วยกันอย่างลงตัว หาก Border Collie เป็นนักเรียน พวกมันคงสอบคัดเลือกเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยอันดับต้นๆได้อย่างสบาย เพราะสมองของพวกมันเต็มไปด้วยความสามารถสุดพิเศษ เรียนรู้คำสั่งและกลยุทธ์การเลี้ยงแกะได้อย่างรวดเร็วทันใจ แถมยังแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างฉับไวจนน่าทึ่ง การฝึกฝนที่หนักหน่วงและความทุ่มเทให้กับงานอย่างไม่ลดละ ทำให้พวกมันได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในสุดยอดสุนัขฉลาดที่สุดตลอดกาล Border Collie ไม่ได้เป็นเพียงเด็กเรียนดีเท่านั้น แต่ยังเป็นนักกีฬาฝีมือฉกาจ พวกมันพร้อมปฏิบัติภารกิจได้ทุกเมื่อ ต่อให้เป็นหน้าที่ที่ซับซ้อนเพียงใดก็ตาม ลองจินตนาการภาพ Border Collie วิ่งกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางได้อย่างคล่องแคล่วว่องไว หรือการวิ่งไล่ต้อนฝูงแกะหลายร้อยตัวอย่างแนบเนียน โดยไม่มีสักตัวที่หลุดออกจากสายตาคมกริบ นี่แหละคือศักยภาพอันไร้ขีดจำกัดของพวกมัน นอกจากศักยภาพอันเหนือชั้นแล้ว Border Collie ยังเป็นสุนัขที่ซื่อสัตย์และเป็นมิตร พวกมันพร้อมอยู่เคียงข้างเจ้าของในทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะดีหรือร้าย ในโลกของสุนัข Border Collie เปรียบเสมือนนักวิทยาศาสตร์ที่ซ่อนตัวอยู่ในร่างนักกีฬา ความฉลาดหลักแหลมและความสามารถอันโดดเด่นนี้ทำให้พวกมันก้าวขึ้นแท่นตำแหน่งสุดยอดสุนัขอัจฉริยะไปอย่างไม่ต้องสงสัย อันดับ 6 ปลาหมึก เจ้าแห่งกลยุทธ์ใต้ท้องทะเล ปลาหมึก สิ่งมีชีวิตน่าทึ่งแห่งท้องทะเล ล้วนแต่เต็มไปด้วยไหวพริบและความสามารถพิเศษ พวกมันไม่เพียงแค่โลดแล่นในน้ำได้อย่างคล่องแคล่ว แต่ยังใช้กลวิธีชั้นเชิงในการเอาตัวรอด หากมองผ่านๆปลาหมึกอาจดูเป็นแค่สัตว์ทะเลธรรมดา แต่เชื่อหรือไม่ว่า พวกมันมีสมองที่ซับซ้อนและฉลาดเป็นอย่างมาก ด้วยความจำที่ยอดเยี่ยม ปลาหมึกสามารถเรียนรู้โดยการสังเกต จดจำหน้าตามนุษย์ เชื่อมโยงสิ่งต่างๆ เพื่อสรุปและตัดสินใจ เหมือนอัจฉริยะใต้ท้องทะเลที่ไม่มีใครคาดคิด พวกมันยังมีความสามารถในการแก้ปัญหาเป็นเลิศยอดเยี่ยม อย่างการเปิดขวดโหลเพื่อคว้าเหยื่อข้างใน หรือการสร้างเกราะป้องกันตัวจากเปลือกหอยและอื่นๆ ความคิดสร้างสรรค์และไหวพริบเฉียบคมนี้ ช่วยให้ปลาหมึกรอดพ้นจากภัยต่างๆ ในท้องทะเลมาได้ ไม่ใช่แค่สมองดีเท่านั้น ปลาหมึกยังรู้จักใช้ชั้นเชิงในการหลบหนีศัตรู ด้วยความสามารถพิเศษในการพรางตัว แปลงร่างให้กลมกลืนกับสิ่งแวดล้อม แถมยังหลั่งหมึกสร้างม่านบังตาฝ่ายตรงข้ามได้อีกด้วย พวกมันเลือกใช้ยุทธวิธีต่างๆ เหมือนนักยุทธศาสตร์ตัวจริง ฉลาดรอบคอบและเต็มไปด้วยกลเม็ดที่ชวนทึ่ง เหนือสิ่งอื่นใด ปลาหมึกชอบเรียนรู้ ชอบเล่น และซุกซน ชอบแกล้งเพื่อนร่วมทะเล หรือแม้แต่มนุษย์เป็นชีวิตจิตใจ พวกมันคือส่วนผสมที่ลงตัว ระหว่างความฉลาดหลักแหลม และความขี้เล่นยังไม่น่าเชื่อ เป็นความน่ารักที่มากับสมองระดับอัจฉริยะใต้ท้องทะเลนั่นเอง จึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมปลาหมึกถึงติด Top 10 สัตว์ฉลาดที่สุดในโลก และยังมีอีกหลายความลับให้เราตื่นตาตื่นใจไปกับพวกมันแน่นอน อันดับ 5 นกแก้วเทาแอฟริกัน เหล่าอัจฉริยะจอมจ้อ นกแก้วเทาแอฟริกันไม่ได้มีดีแค่ขนสีเทาที่ดูเรียบหรู แต่ยังมีสมองชั้นเยี่ยมซ่อนอยู่ด้วย พวกมันมีอัตราส่วนขนาดสมองต่อร่างกายที่โดดเด่น แข่งขันกับมนุษย์ได้สบายๆด้วยทักษะทางภาษาที่เหนือชั้น นกแก้วเทาแอฟริกันสามารถลอกเลียนแบบเสียง และเข้าใจคำศัพท์ได้อย่างกว้างขวาง เหมือนนักปราชญ์ที่อยู่ในร่างนก ความสามารถทางภาษาเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น นกเหล่านี้ยังเข้าใจแนวคิดนามธรรม อย่างการมองเห็นรูปร่าง ความเหมือนความแตกต่าง และสามารถนับจำนวนได้อย่างแม่นยำ ต่อให้ปัญหาซับซ้อนแค่ไหนก็ไม่อาจหยุดยั้งสติปัญญาของนกอัจฉริยะเหล่านี้ ที่พิเศษกว่านั้นคือนกแก้วเทาแอฟริกันเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกค่อนข้างลึกซึ้ง พวกมันสามารถเชื่อมโยงกับเจ้าของได้อย่างน่าทึ่ง แสดงความเห็นอกเห็นใจ และรับรู้อารมณ์ของมนุษย์ได้ เหมือนเป็นเพื่อนที่แสนดีเข้าอกเข้าใจเรา ดังนั้นอย่ามองว่านกแก้วเทาแอฟริกันเป็นเพียงสัตว์เลี้ยงธรรมดา แต่จงเห็นคุณค่าในตัวพวกมันให้มาก เพราะนี่คือเพื่อนผู้ฉลาดเฉลียว ที่พร้อมจะร่วมผจญภัยไปด้วยกันแบบไม่มีเบื่อ เชื่อเถอะว่าไม่มีนกชนิดไหนเทียบความสามารถของนกแก้วเทาแอฟริกันได้ ทั้งเรื่อง IQ และความผูกพันที่มีให้เรา อันดับ 4 เจ้าหมูอัจฉริยะแห่งฟาร์ม เมื่อพูดถึงหมู หลายคนอาจมองข้ามความสามารถพิเศษของพวกมัน มัวแต่คิดว่าเป็นสัตว์เลี้ยงไว้กินเนื้อธรรมดา แต่เชื่อไหมว่าภายใต้ร่างอ้วน มีสมองชั้นเยี่ยมซ่อนอยู่ในนั้น จากการศึกษาพบว่าหมูมีระดับสติปัญญาทัดเทียมสุนัขเลยทีเดียว พวกมันเป็นนักแก้ปัญหาตัวยง สามารถเคลียร์เขาวงกตได้อย่างน่าทึ่ง หรือแม้แต่เรียนรู้ที่จะใช้อุปกรณ์เพื่อหาอาหาร ความใฝ่รู้และความสามารถในการปรับตัวเข้ากับความท้าทายใหม่ๆ ทำให้หมูเป็นหนึ่งในสัตว์ที่ฉลาดที่สุดในโลก นอกจากความคิดสร้างสรรค์อันเฉียบแหลมแล้ว หมูยังมีทักษะทางสังคมที่ซับซ้อน พวกมันมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมฝูงอย่างแน่นแฟ้น สื่อสารกันด้วยเสียงร้องและท่าทางมากมาย เหมือนภาษาลับที่ไม่มีมนุษย์คนไหนเข้าใจ สิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่าคือความสามารถของหมู ในการเข้าใจสัญลักษณ์ และแม้กระทั่งเล่นวิดีโอเกม ไม่น่าเชื่อใช่ไหมว่า สัตว์ตัวอ้วนน่ารักที่หลายคนมองข้าม จะมีพรสวรรค์ด้านการเล่นเกมซ่อนอยู่ พวกมันสามารถเรียนรู้กฎกติกา และเอาชนะความท้าทายในเกมได้อย่างคล่องแคล่ว ราวกับเป็นเกมเมอร์ขาประจำที่ซ่อนกายมาในคราบหมูนั่นเอง ดังนั้นครั้งต่อไปเวลาที่คุณเห็นหมู อย่าได้มองพวกมันเป็นเพียงอาหารโปรดบนโต๊ะเท่านั้น แต่จงเปิดใจยอมรับว่า ภายใต้ร่างอวบอ้วนน่ารักนั้น ซ่อนสมองอันชาญฉลาดเอาไว้ พวกมันเป็นเหมือนบัณฑิตแห่งฟาร์ม ผู้พิสูจน์ให้โลกเห็นแล้วว่า สติปัญญาไม่ได้มีอยู่แค่ในตัวมนุษย์ แต่สัตว์อย่างหมูก็มีความฉลาดโดดเด่นไม่แพ้กัน อันดับ 3 หนูอัจฉริยะตัวเล็ก หากคุณคิดว่าสิ่งมีชีวิตอัจฉริยะต้องมีขนาดใหญ่โต คงต้องเปลี่ยนความเชื่อใหม่แล้ว เพราะหนูแม้จะมีขนาดเล็ก แต่กลับมีสมองใหญ่เป็นพิเศษ พวกมันไม่ได้มาเล่นๆ แต่พกพาความสามารถสุดเจ๋งมาด้วยเสมอ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าหนูมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดกว่าที่คิด พวกมันสามารถเรียนรู้และจดจำเส้นทางในเขาวงกตได้ภายในไม่กี่ครั้ง แถมยังแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างรวดเร็วทันใจ เป็นนักวางแผนชั้นเซียนในคราบสัตว์ตัวจิ๋ว นอกจากนี้หนูยังมีความสามารถในการสื่อสารอย่างซับซ้อน พวกมันส่งสัญญาณเสียงความถี่สูงที่มนุษย์มองไม่เห็น เพื่อแชร์ข้อมูลและเตือนภัยเพื่อนร่วมฝูง ราวกับเป็นเครือข่ายสังคมใต้ดินที่ไม่มีวันหยุดทำงานเลย ทั้งยังมีหลักฐานที่ชี้ให้เห็นถึงความสามารถในการแสดงออกทางอารมณ์ของหนูอีกด้วย พวกมันเข้าใจความรู้สึกของเพื่อนร่วมชนิด เห็นอกเห็นใจและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แม้หน้าตาจะดูไม่น่ารักสักเท่าไหร่ แต่หัวใจของหนูนั้นเปี่ยมไปด้วยความเมตตาและความผูกพัน ดังนั้นต่อไปนี้เราควรมองหนูในแง่มุมใหม่ และให้เกียรติในความสามารถของมันมากขึ้น ลืมภาพจำเดิมๆที่ว่าหนูเป็นสัตว์น่ารังเกียจไปได้เลย เพราะนี่คือสิ่งมีชีวิตที่ฉลาดหลักแหลม สติปัญญาเฉียบคม และมีความเป็นมนุษย์อยู่ในตัว ต่อให้ภายนอกจะดูเป็นเพียงสัตว์ตัวเล็กๆธรรมดา แต่ข้างในนั้นเต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ที่รอให้เราค้นพบ อันดับ 2 อุรังอุตัง ปราชญ์แห่งป่าดงดิบ ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความฉลาดหลักแหลมของเหล่าอุรังอุตัง สัตว์ต้นตระกูลมนุษย์ที่ล้วนเต็มไปด้วยความสามารถพิเศษ มองผ่านๆดูเป็นเพียงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ แต่แท้จริงแล้วภายใต้ขนสีแดงนั้น ซ่อนสมองอันเฉลียวฉลาดเอาไว้ ลองจินตนาการหน้าตาของอุรังอุตังที่สามารถแสดงอารมณ์ได้หลากหลาย ไม่ต่างจากเหล่านักแสดงฮอลลีวูด พวกมันเป็นนักแก้ปัญหาชั้นยอด สามารถใช้เครื่องมือที่หาได้จากธรรมชาติ เพื่อคว้าอาหารในพุ่มไม้ หรือซอกหินอันแสนยากจะเข้าถึง แต่นั่นเป็นเพียงส่วนเล็กๆของความฉลาดที่พวกมันมี อุรังอุตังยังมีความจำเป็นเลิศ วางแผนและเชื่อมโยงเหตุการณ์ต่างๆได้อย่างเหนือชั้น ราวกับมีตารางเวลาอยู่ในหัว พวกมันจดจำเส้นทางและตำแหน่งอาหารได้อย่างไม่มีพลาด แม้จะอยู่ในป่าใหญ่ที่สุดลูกหูลูกตา ยิ่งกว่านั้นพวกมันยังเป็นนักปรัชญาตัวยง ครุ่นคิดใคร่ครวญชีวิตผ่านดวงตาที่เปี่ยมไปด้วยปัญญา บางครั้งก็นอนมองท้องฟ้าเพลินๆ แล้วสงสัยว่าจักรวาลนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร หรือบางทีก็นั่งขยำผลไม้ไปพลางคิดหาคำตอบของชีวิตไปด้วย ด้วยความคิดสร้างสรรค์อันล้นเหลือ อุรังอุตังสามารถจัดแจงที่นอนจากกิ่งไม้และใบไม้ได้อย่างสบาย ราวกับมีร้านเฟอร์นิเจอร์เป็นของตัวเอง แถมยังใช้ใบไม้ขนาดใหญ่มาทำร่มกันฝน โชว์ไอเดียเก๋ๆที่แสนจะชาญฉลาด ความสุขของพวกมันไม่ได้มาจากวัตถุ แต่มาจากจินตนาการอันไร้ขอบเขตต่างหาก และแน่นอนว่าอุรังอุตังเป็นยอดนักสื่อสาร พวกมันใช้ภาษากายที่ละเอียดอ่อน เปล่งเสียงร้องนานาชนิด เพื่อสื่อความหมายกับเพื่อนร่วมโขลง หากอุรังอุตังไปโรงเรียน พวกมันต้องเป็นหัวหน้าห้องที่สอนเพื่อนทุกวิชาได้อย่างไม่ติดขัดแน่ๆ จึงจะเห็นได้ว่าอุรังอุตังคู่ควรกับตำแหน่งหนึ่งในสัตว์ฉลาดที่สุดในโลกอย่างไม่ต้องสงสัย ในป่าเขตร้อนที่เขียวชอุ่ม พวกมันคือผู้ประพันธ์บทเพลงสรรเสริญชีวิต ด้วยปัญญาล้ำลึกอันหาใดเปรียบมิได้ อุรังอุตังคือสิ่งมีชีวิตที่งดงามทั้งกายและใจ ที่ล้วนอัดแน่นไปด้วยความมหัศจรรย์ชวนตะลึงงัน และยังมีอีกหลายเรื่องราวของพวกมันที่รอให้เราค้นหา อันดับ 1 อีกาและนกเรเวน ราชันแห่งผองนก อีกาและนกเรเวน สุดยอดแห่งสติปัญญาในโลกของนก ไม่มีใครกล้าประมาทความสามารถของพวกมันอีกต่อไป เพราะนกเหล่านี้ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า สมองเล็กๆของพวกมันมีดีกว่าใครๆ เริ่มด้วยความสามารถในการใช้เครื่องมือ อีกาและนกเรเวนสามารถคิดค้นวิธีแก้ปัญหาแบบไม่ซ้ำใคร จนบางครั้งนักวิจัยเองยังต้องร้องอุทานด้วยความทึ่ง พวกมันหยิบจับสิ่งของต่างๆมาใช้เพื่อคว้าอาหารจากซอกหลืบที่เข้าถึงยาก หรือแม้กระทั่งซ่อนอาหารไว้ในที่ลับตา พร้อมกับจดจำตำแหน่งได้อย่างแม่นยำ ความจำเป็นเลิศขนาดนี้ หาสัตว์ชนิดอื่นเทียบได้ยาก นอกจากนั้น อีกาและนกเรเวนยังไม่ลืมหน้าใครง่ายๆ พวกมันจดจำบุคคลได้อย่างดีเยี่ยม ถ้าใครเคยแกล้งมัน ก็เตรียมตัวเจอกับการถูกจองเวรได้เลย เพราะเจ้านกฉลาดเหล่านี้ไม่มีวันลืมหน้าผู้ร้าย แต่ในทางกลับกันหากคุณใจดีกับพวกมัน มันก็พร้อมจะเป็นเพื่อนซี้ที่น่ารักที่สุดในย่านเลยล่ะ ที่เหลือเชื่อยิ่งกว่านั้น คือความสามารถในการลอกเลียนเสียงต่างๆของอีกา ไม่ว่าจะเป็นเสียงร้องของสัตว์อื่น แม้กระทั่งน้ำเสียงมนุษย์ อีกาก็เลียนแบบได้อย่างเนียนกริบ พวกมันชอบแกล้งเพื่อนร่วมป่าให้ตกใจ โดยการร้องเสียงเหมือนนักล่า และซ่อนตัวดูความวุ่นวายที่เกิดขึ้น ก่อนจะบินหนีไปพร้อมรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ นี่แหละคือสไตล์ของเหล่าอีกา จอมกวนประสาทตัวพ่อ ในเกมแห่งการเอาตัวรอด อีกาและนกเรเวนไม่ได้มีดีแค่เล่น แต่พวกมันเป็นถึงระดับแกรนด์มาสเตอร์เลยล่ะ พวกมันฉลาดรอบคอบวางแผนอย่างรัดกุมทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ต้องการ แม้ต้องเสี่ยงบ้างก็ยอมเดิมพันด้วยความเชื่อมั่นในสติปัญญาของตนเอง ไม่ว่าคุณจะคิดยังไงกับพวกมัน แต่ต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่ง นั่นคือในโลกแห่งสัตว์ปีกไม่มีใครเกินหน้าเกินตาอีกาและนกเรเวนไปได้ พวกมันคือเจ้าแห่งเชาวน์ปัญญา ผู้ชี้นำวิถีแห่งการดำรงชีวิต ด้วยสมองอันชาญฉลาด ต่อให้เผชิญกับศัตรูที่แสนไหวพริบ พวกมันก็พร้อมสู้ด้วยกลยุทธ์และความคิดสร้างสรรค์ที่เหนือชั้นกว่าเสมอ ดังนั้นต่อไปนี้ หากมีโอกาสได้เจออีกาหรือนกเรเวน จงสังเกตพวกมันให้ดี แล้วคุณจะเห็นประกายแห่งสติปัญญาเปล่งประกายอยู่ในแววตา พร้อมกับเสียงหัวเราะชอบใจในความชาญฉลาดของตัวเอง อีกาและนกเรเวนคือสุดยอดแห่งนกปราชญ์ผู้เปิดเผยศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัดให้โลกได้ประจักษ์ พวกมันคือขุมทรัพย์แห่งปัญญาที่รอให้เราไขความลับ และร่วมตื่นตาตื่นใจไปกับความสามารถมหัศจรรย์ที่พวกมันมี สุดท้ายนี้เราได้ไขความลับของ10สัตว์ที่ฉลาดที่สุดบนโลกกันไปแล้ว ตั้งแต่โลมา ช้าง ชิมแปนซี ไปจนถึงนกอัจฉริยะ อย่างอีกาและนกเรเวน สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ล้วนมีเรื่องราวน่าทึ่งที่ซ่อนอยู่ การค้นหาความจริงของพวกมันทำให้เราได้เปิดโลกทัศน์ ได้เห็นมุมมองใหม่ๆ ที่ไม่เคยรู้มาก่อน จากนี้ไปเราคงมองสัตว์รอบตัวด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป ด้วยความตระหนักถึงความฉลาดหลักแหลมที่พวกมันมี บางทีคำตอบของคำถามใหญ่ๆ ในชีวิต อาจไม่ได้ซ่อนอยู่ที่ไหนไกล แต่อยู่ใกล้ตัวเรานี่เอง ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการค้นหานี้ได้ทุกเมื่อ แล้วคุณจะพบว่าธรรมชาติช่างเต็มไปด้วยความอัศจรรย์เสมอ และนี่คือทั้งหมดสำหรับวันนี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม แต่ก่อนจากกันไป ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดตอนต่อไปของเรา ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ